เอ่อเนี่ยวันนี้เราไปจ่ายตลาดกันมาค่ะเนี่ย ไปมาสามที่ อืม อบผักอบ salmon นี่ก็จะเตรียมปลา ใส่ปลาก่อนนะคะ ใส่นี่ปลา นี่เป็นเกลือนะคะเกลือป่นนะนี่ก็ ต้มน้ำก่อนนะคะอย่างแรกเลย น้ำแล้วค่ะ มาปรุงปลาต่อค่ะก็ใส่พริกไทยนะคะ มีก็จะใส่พริกไทยค่ะแล้วก็อ๋อซีอิ๊วขาวค่ะ เพิ่มความหอมให้ปลาค่ะเวลาอบ เพิ่มความหอมให้ปลานะคะเวลาอบ นี่ แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็รอโอ้น้ำมันนิดหนึ่ง รสมุดที่สุด ตรงเตานะคะ รอต่อไปค่ะนี่ ต่อไปนะคะ ผักค่ะ นี่ก็จะใส่ น้ำมันมะกอกนิดนึง ต่อไปนะคะ asparagus asparagus น้องหมีก็จะใส่เกลือนิดนึงค่ะ พริกป่นนิดหน่อย แล้วก็ น้ำมันมะกอกค่ะ ต้องใส่มะกอก ถาดที่สองนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะน้ำหมีก็จะใส่ มันฝรั่งลงไปค่ะ อันนี้สี่หัวพอ รอ รอต่อไปค่ะ I checking this one ก่อน
Yeah.
I think it's done right?
Those look pretty done. Yeah, those are done for sure.
And this side I
They look like they're ready to go.
More no?
Yeah, they look like they're solid to me.
Okay. That one uh another uh salmon นะ
A little firm, they come along. Yeah, but it, yeah.
This one.
Yeah. Okay.
Go the window.
Yeah. I think you can leave that temperature, it should be fine. We like this guy, but he wants to buy one thousand dollars
ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ พริกไทยค่ะ โอเค น้ำหมีชอบคลุกแบบนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าอบนะมันหายหดหมดเลยอะ <laughs> มันไหม้อะค่ะน้ำหมีไม่ชอบชอบแบบนี้ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง จะใส่น้ำส้มลงไปอร่อยดี นะคะใส่น้ำส้ม อร่อยค่ะสูตรนี้เค็มๆเปรี้ยวๆ คลุกอีกสองสามนาทีนะคะใช้ได้เลย โอเค พอสุกแล้วน้ำหมีก็ปอกเปลือกออกนะคะแล้วก็ หั่น ชิ้น หน่อยๆค่ะเพราะว่าจะได้บดง่ายขึ้น นะคะ นี่ค่ะ
Mm.
How
Salmon, very good.
yummy, right?
Yep.
Yeah. I give you a big piece, I small. ก็ได้แต่มุมกล้องตรงนี้ค่ะเพราะว่า ชั้นที่น้ำหมีอยู่อ่ะมันเล็กเป็นเหมือนชั้นใต้หลังคาค่ะ อืม อร่อยอร่อยมากเลย เห็ดเห็ดกับพริกแล้วก็เอ่อหัวหอมใหญ่เนี้ยมันก็จะเค็มๆเปรี้ยวๆค่ะ น้ำหมีคลุกเป็น เพิ่งมาอยู่เอ่อมาอยู่ที่เนี่ยถึงคลุกเป็นค่ะอยู่ไทยคลุกไม่เป็นอันเนี้ยอาหารพวกประเภทอบๆอะไรเงี้ยค่ะ อืม เนี่ย หน่อไม้ฝรั่งนี้ ส่วนมากถ้าที่ไทยเราก็จะผัดเนาะแต่ว่ามาเนี่ยส่วนมากจะชอบอบกินค่ะอันนี้อร่อย มันจะกรอบๆน้ำหมีไม่ชอบ อันเล็กต้นเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าในตลาดไม่มีต้นใหญ่มีแต่ต้นเล็กๆแบบนี้ หายากตอนนี้ค่ะ อืม โอเค เนี่ยแหละอาหารการกินของน้ำหมีที่นี่ สลับกันไปค่ะบางทีก็เป็นอาหารเม็กซิกันบางทีก็อินเดียก็อันนี้ก็ สไตล์ฝรั่งเนาะ แล้วก็อาหารไทยอาหารจีน เวลาอาหารจีน เวลาน้ำหมีไปทานที่ร้านน้ำหมีก็จะจำวิธีการมาค่ะจำวิธีมาว่า อาหารชนิดนั้นมีอะไรมั่งเราก็มาลองคลุก แล้วเราก็ดัดแปลงเป็นรสของไทยๆ เพราะว่ารสของคนจีนมันจะจืดใช่ไหมคะเค็ม โอเค คลิปนี้น้าหมีก็ลาไปก่อนแค่นี้นะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้าหมีต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ